ในการจัดกิจกรรมนะคะ จุดประสงค์ก็คือเพื่อให้เด็กนะคะ ได้อนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีไทยนะคะ แล้วฝึกสมาธิ แล้วก็ให้เด็กได้ฝึกทักษะการใช้กล้ามเนื้อมือประสานสัมพันธ์กล้ามเนื้อมัดเล็กกับกล้ามเนื้อมัดใหญ่ประสานสัมพันธ์กันนะคะ ก็ให้เด็กได้ทำกิจกรรมร่วมกับกลุ่มเพื่อนค่ะ ค่ะเชิญรับชมการแสดงของเพลงลอยกระทงได้แล้วค่ะ
กลุ่มนี้ก็หายไปคนหนึ่งหรือเปล่าคะ สมาชิกหายหนึ่งหรือเปล่า ใครคะ ใครคะ
นิรัชยาค่ะ
โอเค
พวกเด็กๆเร็วอย่าช้ามาสิมาลอยกระทงเดือน12งามทรงลอยกระทงวันเพ็ญพวกเด็กๆเร็วอย่าช้ามาสิมาลอยกระทงเดือน12งามทรงลอยกระทงวันเพ็ญพวกเราเริงร่าลมพัดมาเย็นเย็นพวกเราเริงร่าลมพัดมาเย็นเย็นเราร้องเราเล่นแล้วลอยกระทงเอ่ย เด็กๆเร็วอย่าช้ามาสิมาลอยกระทงเดือน12งามทรงลอยกระทงวันเพ็ญพวกเด็กๆเร็วอย่าช้ามาสิมาลอยกระทงเดือน12งามทรงลอยกระทงวันเพ็ญพวกเราเริงร่าลมพัดมาเย็นเย็นพวกเราเริงร่าลมพัดมาเย็นเย็นเราร้องเราเล่นแล้วลอยกระทงเอ่ย